ทัพช้างศึกฟอร์มสวยถล่มเมียนมาทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับการแข่งขันฟุตบอลชายรอบรองชนะเลิศซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม โดยผลงานทัพช้างศึก เกมล่าสุดในรอบแรกเพิ่งเสมอเวียดนาม หนึ่งถึงหนึ่ง คว้าแชมป์กลุ่ม บี เข้ารอบตัดเชือกมาพบกับเมียนมา รองแชมป์กลุ่ม เอ ผลการแข่งขันช้างศึกฟอร์มแกร่ง ชนะเมียนมาทะลุสู่รอบชิงชนะเลิศฟุตบอลชาย ซีเกม โดยรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยได้แก่ โสพลนวิทย์รักญาติ จี เค บุคอรี่เหลมดี โจนาธานเข็มดี ทรงชัยทองฉ่ำ อีโรฟานดอเลาะ ซี ชานณรงค์พรหมซีแก้ว ธีรศักดิ์เผยพิมาย ยศกรบูรพา ปุรเชษฐ์ทอดสนิท อภิสิทธิ์แสนศรีคำม้วน เศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์นาทีที่ สามสิบเจ็ด ทัพช้างศึกได้เฮสนั่นขึ้นนำ หนึ่งถึงศูนย์ จากจังหวะฟรีคิกของชานณรงค์พรหมซีแก้ว บริเวณกราบซ้ายได้ครอสเข้าในเขตโทษบอลลอยไปลงหัวธีรศักดิ์เผยพิมายได้ขึ้นโขกเหน่งเหน่ง ส่งบอลผ่านมือพเยพโยทูมือกาวเมียนมาตุงตาขายเข้าไป ช่วงท้ายครึ่งแรกเมียนมาเกือบได้เฮนาทีที่ สี่สิบห้าบวกสาม โอ๊คคาเนียงพาบอลแตะหนีแนวรับไทยในเขตโทษ ก่อนจะไหลถวายพานกลับมาให้คุณจอซินไฮได้ปั่นด้วยซ้ายแต่ทว่าบอลไม่ตรงกรอบ ถากเสาหลุดออกหลังไปจากนั้นยังเป็นไทยที่ได้ครองเกมแต่ไม่มีจังหวะจะแจ้งในการลุ้นประตู หมดเวลาครึ่งแรกไทยนำเมียนมา หนึ่งถึงศูนย์ นาทีที่ แปดสิบสี่ ลีออนเจมยิงให้ทีมชาติไทยออกนำเมียนมา สองถึงศูนย์ นาทีที่ เก้าสิบบวกเจ็ด ไทยได้ประตูปิดเกม สามถึงศูนย์ จากอนันต์ยอดสังวาน ในครึ่งหลังนาที แปดสิบห้า ไทยมาได้ประตูนำห่างจนได้จากจังหวะที่พงศกรตรีศาสตร์หลุดไปสุดเส้นก่อนจ่ายให้ ลีออนพิชยะเจมยิงเข้าไปให้ไทยนำห่างเป็น สองถึงศูนย์ ทดเจ็บอนันต์ยอดสังวานมายิงประตูปิดท้ายให้ทีมชาติไทยเอาชนะเมียนมาไป สามถึงศูนย์ ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะชิงเหรียญทองซีเกมพบกับอินโดนีเซียในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางทีสปอร์ต เจ็ด